Come with me and we will fly together
to a place where we can love forever.
Take my hand and we will see tomorrow. Only joy and no more.
ตอนแรกเนี่ยเราใช้คำว่าเพื่อนคนดีนะครับ เห็นตั้งแต่สมัยเรียน ความน่ารัก ความ คือสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
Miracles will be. Look at you and me. Heaven helped us to believe that dreams come true.
หนูนะคะ เรียนมหาลัยที่เดียวกันอยู่ห้องเดียวกัน แต่แทบไม่ค่อยได้คุยกันเลย แต่ว่าเคยแอบมีคุยกับเพื่อนนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเรามีแฟนเราอยากได้แบบเนี้ยผู้ชายแบบเนี้ย เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาโอเค เป็นคน take care เก่ง ดูแลเก่ง คุยเก่ง แล้วก็มาทำงานที่เดียวกัน พอ เริ่มพี่บอลก็ตัดสินใจอ่ะคุยกันดีกว่า เลยเริ่มเข้ามาคุยกันค่ะศึกษากันดู หนูก็เลยโอเคลองศึกษาใจกันดูว่าโอเคเป็นอย่างที่ตอนแรกที่เขาเป็นยังไง ที่เรารู้จักตอนเพื่อน แล้วก็ตอนที่เราเป็นแฟนกันบอลก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ
Dreams come true. Miracles will be. Look at You and me, heaven helped us to believe that dreams come true. Believe that dreams come true.